วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมโอภาสบุญล้อมดำเนินรายการแทนคุณเทพชัย หย่อง ซึ่งติดภารกิจ ผมอยู่กับคุณชัยกรใบเงิน คุณชัยกรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณชัยกร การบ้านการเมืองเราถ้าในส่วนการเมืองตอนนี้ก็ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องรัฐธรรมนูญ
ครับกำลังฮอตเลยครับ เพราะตอนนี้มีหลายเรื่องหลายประเด็นที่ได้ผ่านสภาไปแล้วนะครับในวาระแรกแล้วบางส่วนก็จะมีเรื่องร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับนายกที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันตอนนี้ครับ
ครับ ครับ ครับเมื่อวานกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญก็เคาะออกมาแล้วนะครับว่านายกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาจากสส
ครับ
คือเป็นคนนอกก็ได้
ใช่ครับ
แต่มีเงื่อนไขว่าต้องให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นคนเลือก
ครับ
ครับเขาก็อธิบายไว้ว่าที่คิดกลไกนี้ขึ้นมาก็เพื่อป้องกันเหตุการณ์วิกฤตทางการเมืองที่หาทางออกไม่เจอเช่นกรณีที่นายกที่มาจากการเลือกตั้งตามปกติเนี่ยนะฮะ แล้วก็อย่างคราวที่แล้วที่เกิดกรณีคุณยิ่งลักษณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็หานายกกันไม่ได้เอาคนนอกมาไม่ได้คราวนี้ก็เลยปลดล็อกซะเลย
ครับ ครับ
ก็ให้คนนอกมาเป็นนายกได้
ครับ
ครับ ทีนี้ครับ
เอ่อเรื่องการปลดล็อกนี่เอ่อมีการพูดกันตั้งแต่ก่อน ก่อนจะมายึดอำนาจอีกนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เพราะว่าเอ่อหลายคนเนี่ยทั้งเอ่อนักวิชาการก็ดีคนที่ติดตามข่าวการเมืองก็ดีเนี่ยก็จะได้ยินคำว่านายกคนนอก
ครับ
มามาในระยะพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตเหมือนรัฐบาลที่แล้ว หาคนมาเป็นนายกไม่ได้จะทำยังไงบางคนก็บอกว่าโอ้โหถ้าเหมือนที่ผ่านมาการเมืองไทยเนี่ยมีการสืบทอดอำนาจกันระหว่างตระกูลอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ก็หานายกที่เป็นคนกลางหรือว่า เอ่อนายกที่ เข้ามาแก้วิกฤตไม่ได้คราวนี้รู้สึกว่าจะมีการปลดล็อกตรงนี้ออกไปแล้วครับแต่ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะเหมือนกัน
ครับ แน่นอนครับอย่างที่คุณชัยกรพูดนั้นก็มองกันในแง่บวกนะครับในแง่บวกแต่คนที่มองในแง่ลบก็มีฮะมอง มันมองร้ายไปมองร้ายเช่นบอกว่าเอ๊ะจะเป็นการคิดในเรื่องของการสืบทอดอำนาจอะไรหรือเปล่า
ครับใช่ใช่อันนี้ก็ว่าว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อ่า อ่าทีนี้ทีนี้บางคนก็มองในเรื่องของหลักเลยนะฮะหลักของระบบประชาธิปไตยเลยเขาก็มองว่าถอยหลังเข้าคลองการให้นายกมาจากคนนอกได้เนี่ยเพราะว่า ตามหลักของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยคุณชัยกร
ครับ
นายกเนี่ยมันต้องมาจากการถ้าไม่อาจจะมาจากการที่เลือกตั้งโดยตรงเลยนะนายกนะแต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็มาโดยอ้อมก็คือมาจากสสที่เป็นผู้แทนประชาชนอ่ะ
อ่า ครับ ครับ
ไม่ใช่เอาใครมาจากไหนก็ได้เขาก็มองอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าไอ้
อืม
ไอ้การคืนอำนาจเนี่ยนะเอ่อ ไอ้หากใช้ระบบเดิมเนี่ยถ้าเวลาไปลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาก็ คือถ้านายกมาจากสสเนี่ยเวลาคุณชัยกรหรือผมเนี่ยชอบใครอะไรเนี้ย
อือฮึ
ก็พอจะรู้ได้นะว่าเลือกใครจะได้เป็นนายกอ่าเราก็จะเลือกคนที่เป็นหัวหน้าพรรคของพรรคนั้นหรือปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งของพรรคนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าครับ
แต่คราวนี้เราไม่รู้เลยเออแล้วก็บอกว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญคราวนี้เนี่ยคณะกรรมการยกร่างเนี่ยมักจะอ้างเสมอนะว่าเป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนแต่เอาเข้าจริงพอถึงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของประเทศเนี่ยกลับยึดอำนาจนั้นไปเสียจากประชาชนก็คือพอเป็นการที่เกี่ยวกับตำแหน่งผู้นำประเทศคือนายกเนี่ย
ครับ
ไม่มีสิทธิ์เลยก็คือว่า เอาคนนอกมาก็ได้อืม
ครับทีนี้ก็ก็ก็มีเสียง วิพากษ์วิจารณ์มีการพูดกันเหมือนกันว่าจริงๆแล้วประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นแพทเทิร์นแบบนั้นเลยหรือเปล่าว่านายกจะต้องมาจากประชาชนจะต้องมาจากสสหรือพรรคการเมืองหรืออะไร รูปแบบเนี่ยบางคนก็วิจารณ์ว่าเอ๊ะถ้าเปิดทางไว้ดีไหม
ครับ
อ่าเพื่อวันหนึ่งถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาอีกเนี่ย จะได้ไม่ต้องมา ยึดอำนาจกันหรืออะไรกันอีก
อืม
นะฮะเพราะว่าเอ่อผมเข้าใจว่าแต่ละประเทศเนี่ยวิธีคิดเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันธรรมเนียมปฏิบัติประเพณี อ่าความเป็นความเป็น เอกลักษณ์ของแต่ละประเทศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกันบางอย่างอาจจะดีสำหรับประเทศหนึ่งบางอย่างอาจจะไม่ดีสำหรับอีกประเทศหนึ่งอันนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ลักษณะนี้เหมือนกันนะครับคุณโอภาส
ใช่ครับอีกประเด็นหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะฮะเกี่ยวกับตำแหน่งนายกเนี่ยอ่าเขาก็ให้ว่าต่อไปเนี้ย นายกเนี่ยจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้
ครับ
วาระหนึ่งก็สี่ปีนะฮะ
ครับ
ดูผิวเผินเนี่ยเหมือนจะเหมือนเดิมกับที่เคยรัฐธรรมนูญห้าสิบเขียนไว้ว่านายกจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินแปดปีไม่ได้แต่จริงๆแล้วคุณชัยกรต่างกันนะในรายละเอียดเพราะว่าคำว่าเกินสองวาระไม่ได้เนี่ยเขาอธิบายความว่า
ครับ
ไม่จำเป็นต้องอยู่เต็มวาระก็ถือเป็นหนึ่งวาระนะ
อ่าครับอย่างเช่นสมมุติว่าอยู่ได้ปีหนึ่งแล้วยุบสภา
ว่า ปีหนึ่ง หนึ่งวาระนะครับ
อ่าหนึ่งวาระ
แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งอยู่ได้แค่ปีหนึ่งก็สองวาระทีนี้คุณเป็นไม่ได้แล้วนะ
อ่า อ่า ก็ อ่าก็เท่ากับคุณเป็นนายกรัฐมนตรีได้สองปี
อ่า สองปี
อ่าแต่อย่างนั้นครับใช่
อ่า มันจะไม่เหมือนเดิม
ครับ
ทีนี้ บ้านเมืองเราเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่า ไอ้กรณีที่จะอยู่ครบเทอมเนี่ยแทบจะไม่มี
ยากครับ
อ่ามัน มันมันมันไปอันเป็นไปซะก่อนอ่ะยิ่งกรณีที่เป็นอ่ารัฐบาลที่มาจากหลายพรรคนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าทีนี้ก็ระบบนี้มันจะทำให้รัฐบาลอายุสั้นไหมแล้วมันจะส่งผลต่อการบริหารประเทศอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า
ครับ
อืม
มันก็ดีอย่างถ้าถ้าอย่างนั้นมันอาจจะ การบริหารบ้านเมืองเนี่ยอาจจะต้องมีการระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
ครับ
การดูแลการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็อาจจะอาจจะดีขึ้นก็ได้ในทางอ้อมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องนี้เข้ามาแล้ว อธิบายในสภาไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยถ้ามีการยุบสภาถ้าก็ถือว่านายกรัฐมนตรีอายุสั้นลงถูกไหม
อืมครับ
อ่า
อืม มีอันหนึ่งครับที่พูดถึงกันมากนะครับก็คือกรณีของสวสวคราวนี้เนี่ย เขา คณะกรรมการยกร่างเนี่ยเขาพยายามใช้คำว่าเลือกตั้งโดยอ้อม ก็คือว่าเขาให้มาจากบุคคลห้ากลุ่มที่แต่ละกลุ่มเลือกกันเองนะฮะ ซึ่งมีทั้งกลุ่มบุคคลที่เคยดำรงตำแหน่งระดับสูงเช่นนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกา อีกอันหนึ่งก็มีกลุ่มปลัดกระทรวงผู้บัญชาการเหล่าทัพแต่ว่าคุณยกรไม่ใช่มีแต่คนใหญ่ๆโตๆนะ
ครับ
ก็ยังมีกลุ่มอื่นอีกก็คือกลุ่มผู้แทนองค์กรวิชาชีพองค์กรด้านเกษตรกรรม
อ่าฮะ
ด้านแรงงาน
ครับ
เกี่ยวกับชุมชนท้องถิ่น
อ่าฮะ
แล้วก็ยังมีกลุ่มที่มาจากผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายด้านนะครับ
ครับก็
ก็ก็เรามองแล้วหลากหลายนะ
ก็ครอบคลุมดี
เออครับแต่ว่า แต่ที่เราเห็นชัดเจนก็คือไม่มีสวเลือกตั้งเลยนะฮะไม่มีเลย
อืมครับ
คือเนี่ยแหละฮะก็คือแล้วก็พอไม่มีสวจากการเลือกตั้งเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการไปให้อำนาจกับสวที่ ใช้คำว่าเลือกตั้งโดยอ้อมเนี่ยฮะบางคนบอกว่ามันไม่ใช่เลือกตั้งโดยอ้อมหรอกมันก็คล้ายๆสรรหานี่แหละ
อือฮึ
เออ ทีนี้เนี่ยอำนาจนี่เยอะมากเลยคุณชัยกร
ครับ
ทั้งๆที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะ เอ่อก็เช่นการให้สวเนี่ยสี่สิบคนสามารถเสนอร่างพระราชบัญญัติและร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญได้จากเดิมเนี่ยสวไม่มีอำนาจเสนอร่างกฎหมายได้โดยลำพังเลยนะคือคุณชัยกรก็จะเห็นว่าสวจะมีหน้าที่เพียงกลั่นกรองกฎหมายที่ผ่านมาจากสภาล่างคือสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นอ่า
อ่า ใช่ อ่าก็คือสส อ่า
แต่คราวนี้สามารถเสนอกฎหมายได้เองเลยถ้าเข้าชื่อกันสี่สิบคนเนี่ยทั้งร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
อ่าครับ อืม
และอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยเป็นที่วิจารณ์มากก็คือว่าสวเนี่ยยังมีอำนาจไปตรวจสอบประวัติความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีก่อนนายกนำขึ้นทูลเกล้านะ
อือฮึ
ทั้งกรณีที่ตั้งคณะรัฐมนตรีทั้งคณะและตั้งรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลไม่เคยมีมาก่อนเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งคณะรัฐมนตรีโดยหลักเนี่ยมันเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารโดยแท้นะ
อือฮึ ครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับว่านายกจะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยแต่คราวนี้เนี่ยกลับให้สวที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
เข้าไปตรวจสอบฝ่ายบริหารได้
อือฮึ
เนี่ยฮะก็บอกว่าโอ้มันใหญ่มากเลยนะคราวนี้อะไรเงี้ยฮะ
ครับ อำนาจอำนาจครอบคลุมพอสมควรเชียวทีนี้ก็อาจจะมีปัญหากันหรือเปล่าระหว่างสสที่มาจากการเลือกตั้งกับกับสมาชิกวุฒิสภาในอนาคตนะครับไอ้เรื่องนี้คงจะต้อง คุยกันอีกยาวเพราะว่าอาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้เพราะถ้าเกิด ไปตรวจสอบได้เนี่ย
ครับ
การตั้งคณะรัฐมนตรีแต่ละครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาตามมา ได้เหมือนกัน
ครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงวิจารณ์ของคนที่เกี่ยวข้องนะฮะเอ่อทางการเมืองนะฮะอย่างเช่นคุณสามารถแก้วมีชัยซึ่งเป็นอดีตสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็พูดถึงประเด็นสวนี่นะฮะที่เลือกตั้งโดยอ้อมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต่างอะไรกับการสรรหาทั้งหมดนะเพราะไม่มีการยึดโยงกับประชาชนโดยตรง ดังนั้นกรรมาธิการยกร่างต้องกลับไปทบทวนอำนาจหน้าที่สวที่ให้ไว้ล้นฟ้าทั้งการเสนอกฎหมายได้จากเดิมที่มี มีเพียงหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายเท่านั้นหรือแม้แต่มีการมีอำนาจกำกับดูแลฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเช่นการตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรี
อือฮึ
เขาบอกว่าการเขียนรัฐธรรมนูญครั้งนี้ไม่ควรบัญญัติว่าสมาชิกวุฒิสภาคือผู้แทนประชาชนชาวไทยเพราะไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนอย่างแท้จริง
อืม ครับใช่
นี่ ครับอีกคนหนึ่งนะคุณชูศักดิ์ศิรินิลเนี่ยซึ่งเป็นคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าการเอาคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนมาทำหน้าที่นี้ขัดต่อหลักการประชาธิปไตยถอยหลังลงคลองประชาชนไม่มีส่วนร่วมเลยแม้แต่น้อย
อือฮึ
อ่าเราบอกว่าเนี่ยพูดได้ดูดีว่าเลือกตั้งโดยอ้อมแต่จริงๆแล้วประชาชนไม่รู้เรื่องด้วยเลยสวจะกลายเป็นตัวแทนกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆเสียมากกว่าถ้าจะใช้คำว่าเลือกตั้งโดยอ้อมและยังมีความคิดว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนก็ต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในทางใดทางหนึ่งเช่นในฝรั่งเศสเนี่ยให้องค์กรปกครองท้องถิ่นซึ่งมาจากประชาชนไปเลือกสว
อือฮึ
อย่างเงี้ยยังพออ้างได้ว่ามาจากตัวแทนประชาชนไปเลือกมา
อือฮึ
ระบบที่เสนอจึงขัดต่อหลักการประชาธิปไตยอาจเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆที่เขาต้องการจะให้เป็น ประชาธิปไตยที่ถูกควบคุมโดยคนดี
อืม นะครับนี่แหละครับนี่นี่ขนาดยังไม่มีใช้ประกาศใช้เป็นทางการก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ออกมา
ครับ ครับครับอันนี้ยังมีอันอื่นอีกนะคุณชัยกรที่เป็นกลไกใหม่ๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญใหม่ที่เราจะต้อง
ครับ ครับ
ใช้กันเนี่ยนะฮะ
ครับฮะ
อันนึงก็มีการกำหนดว่านายกและรัฐมนตรีเนี่ยมีหน้าที่เข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและรัฐสภา และการเข้าประชุมดังกล่าวถือเป็นภารกิจสำคัญเหนือกว่าภารกิจอื่นใด
อือฮึ
เขาให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการวางหลักเกณฑ์ของการทำหน้าที่ฝ่ายบริหารที่ต้องรับผิดชอบต่อสภานิติบัญญัติที่ชัดเจน
ครับ
แล้วก็เพื่อเป็น แก้การแก้ปัญหากรณีที่ฝ่ายบริหารหลบเลี่ยงจะไม่ร่วมประชุมสภา
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่านายกรัฐมนตรีก็ดีรัฐมนตรีก็ดีฝ่าฝืนเนี่ย ก็ จะมีบทลงโทษนะตามข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญเป็นเหตุนำไปสู่การถอดถอนได้ไอ้อย่างนี้เราก็ดีนะในแง่ที่ว่าเราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมานายกก็มักจะอ้างว่าไม่มีเวลามาสภา
อ๋อ อ่าใช่ครับอันอันนี้อันนี้ชัดเจนมาจาก
เพราะว่า
ค่อนข้างชัดเจนจากรัฐบาลที่แล้วจำได้ไหมครับว่าพอพอมีกระทู้ถามบ้างหรือมีการอภิปรายบ้างเอานายกไปไปไหนไม่รู้ไม่ได้อยู่ในสภา
ครับอืม
ไปตรวจราชการบ้างบางทีเอ่อถูกมองว่าเอ๊ะไอ้ตรวจราชการเล็กๆน้อยๆจะสำคัญกว่างานในสภาหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ชัดเจนเพราะว่า
อืม
เอ่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมาตั้งแต่คราวนั้นแล้วครับว่าเอ๊ะนายกเนี่ยหายไปไหนไม่มาตอบคำถามบ้าง
ครับ
ไม่มาฟังการอภิปรายบ้างเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ใช่
ข้อมูลต่างๆที่ฝ่ายค้านเนี่ยเอามาพูดในสภานายกก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้ฟังก็เลยเอ่อผมเข้าใจว่าก็คงก็คงเป็นเรื่องลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
อืม ครับก็มักจะอ้างว่าติดภารกิจเกี่ยวกับงานของนายก
อืมใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอืม
ไปตรวจเยี่ยมนู่นตรวจเยี่ยมนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอีกอันหนึ่งนะเอ่อคุณยากรก็คือว่า ที่ผ่านมาเราจะเห็นในเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกหรือไอ้คณะรัฐมนตรีใช่ไหมต่อไปเนี่ยจะมีกรณีแบบนี้ด้วยนะขอความไว้วางใจต่อสภาผู้แทนราษฎรได้ด้วยหมายความว่านายกเนี่ยสามารถขอความไว้วางใจต่อสภาผู้แทนราษฎรได้โดยยื่นเรื่องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรนะ
ครับ
พอประธานสภาได้รับเรื่องเนี่ยต้องจัดให้มีการประชุมเพื่อพิจารณาภายในเจ็ดวันนับแต่ที่นายกยื่นเรื่องเนี่ยแล้วก็อันนี้คือเป็นการขอความไว้วางใจนะต่อสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ทำไมนายกจะต้องขอความไว้วางใจ
เออข้าราชการเนี่ยเขาอ้างเหตุผลว่า มันเป็นกลไกในการให้รัฐบาลใช้ในการแก้ไขเพื่อยุติความขัดแย้งหรือแตกแยกของสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลหรือสสอ่ะคืออย่างนี้ อ่ะรัฐธรรมนูญคราวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นระบบเลือกตั้งสัดส่วนผสมโอกาสที่จะเป็นไอ้รัฐบาลหลายพรรคเนี่ย
อืม ครับ
แน่นอนเลย
อ่า
ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการตีรวนจากพรรคร่วมรัฐบาลอะไรแบบนี้ครับเขาก็เลยมีกลไกไว้ว่านายกเนี่ยสามารถใช้กลไกนี้ขอความไว้วางใจต่อสภาผู้แทนราษฎรได้ต่อสภาผู้แทนราษฎรได้ทำไมครับเพราะว่าในกรณีที่ขอไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเสียงลงมตินะไว้วางใจ
อ่าฮะ ครับ
นายกเนี่ยน้อยเนี่ย
อ่าครับอ่า
ไม่ถึงครึ่งเนี่ย ก็นายกสามารถตัดสินใจยุบสภาก็ได้
อืมฮึ
อ่าดังนั้นก็หมายความว่าเวลา คุณชัยกรเป็นพรรคร่วมรัฐบาลของผมเนี่ยคุณชัยกรจะตีรวนคุณชัยกรก็ต้องคิดแล้วนะ
อืมฮึ
ว่าเดี๋ยวสมมติว่าผมเป็นนายกเนี่ยผมก็จะขอความไว้วางใจต่อสภา
อ่าเกิด
แล้วถ้ามันเกิดไม่ผ่าน
อ่าเกิดผมไม่ไว้วางใจอ่า
ผมยุบสภา ผมยุบสภาคุณชัยกรมีอันเป็นไปด้วยนะ
อ่า ใช่ตกตกงานไปด้วย <laughs> ครับ
พ้นสภาพสสต้องไปเลือกตั้งใหม่นะแล้วไม่รู้จะได้กลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เออเขาก็คิดอย่างนี้ว่า
อ่า อ่า
มันเป็นกลไกหนึ่งให้ฝ่ายบริหารมันก็แปลกดี
อืมฮึ อืม ครับ
ครับ อีกอันนึงอ่าก็เป็นเรื่องกรณีการเสนอร่างพระราชบัญญัตินะที่สำคัญอย่างเช่นเกี่ยวกับการเงินงบประมาณเนี่ยอันนี้เราก็รู้กันว่ากฎหมายพวกนี้มันจะเป็นการชี้ชะตารัฐบาลเลยนะว่าจะอยู่ต่อไปได้หรือเปล่าถ้าไม่ผ่านในที่ผ่านมา
อ่าใช่ครับใช่ถือว่าเป็นเอ่อกฎหมายการเงินถือว่าสำคัญ
อ่าถ้าไม่ผ่านสามารถ
เป็นหัวใจเลย
รัฐบาลก็มีอันเป็นไปอ่ะบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้นะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทีเนี้ยกลไกใหม่เขาก็เลยสร้างขึ้นว่าเมื่อรัฐบาลส่งกฎหมายเหล่านี้เข้าสภาแล้วเนี่ยภายในระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงหากไม่มีสสเข้าชื่อเพื่อยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจให้ถือว่าร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติเนี้ยที่เสนอเนี่ยนะผ่านเลยอ่าแล้วก็แต่ถ้ามีสสเข้าชื่อยื่นญัตติขออภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ให้ที่ประชุมจัดให้มีการประชุมเพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
แล้วก็จากกรณีที่มีการลงมติไม่ไว้วางใจด้วยเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่งเนี่ยให้ถือว่าร่างพระราชบัญญัตินั้นได้รับความเห็นชอบของสภาอ่าอันนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่ง
อืม เออครับ
ครับแล้วแล้วก็จะมีกรณีที่ว่า อ่า กรณีคณะรัฐมนตรีพ้นตำแหน่งเนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะเป็นสุญญากาศใช่ไหม
อ่าครับผม
คราวนี้เขาก็สร้างกลไกใหม่แบบว่าให้ปลัดกระทรวงนี่แหละเป็นผู้ทำหน้าที่รักษาการรัฐมนตรี
อืม อืม
แล้วก็ให้ปลัดกระทรวงเนี่ยเลือกกันเองให้คนหนึงเป็นนายกรักษาการอะไรเงี้ยครับก็เป็นกลไกที่
อืม
แก้ไขช่วงสุญญากาศที่ว่าไม่มี
อ๋อ ไม่มีรัฐบาลเออ
รัฐบาลตัวจริงอ่าครับ ครับอ่าทีนี้มีอันนึงนะคุณชัยกรเราเหลือเวลาประมาณเก้านาทีเราก็จะมาพูดกันอันนึงก็คือ พรบการชุมนุมสาธารณะ
อันนี้ก็เพิ่งผ่านไป
ครับเมื่อวานเนี่ยสนชประชุมกันเรื่องนี้แล้วก็ให้ผ่านวาระแรก ของพรบนี้แล้วล่ะครับหลักการนะครับก็คืออันแรกเลย จะชุมนุมได้เนี่ยการชุมนุมสาธารณะต้องเป็นไปโดยสงบและปราศจากอาวุธ
ปกติเนี่ย ถ้าคุณโอภาสจำได้เนี่ยทุกครั้งไม่มีการชุมนุมเล็กหรือชุมนุมใหญ่จะการเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีคำพูดนี้แหละครับ
ครับ
ชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย ตอบตอบไม่ได้เลยว่าไอ้จริงๆเนี่ย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงบ้างมีระเบิดมั่งยิงกันมั่งเนี่ย
ครับ
มันเป็นกลุ่มไหน
ครับ
มาจากใครมาจากผู้ชุมนุมเองหรือใครสร้างสถานการณ์หรืออะไรเนี่ย
อืม
ไอ้ตรงนี้เนี่ย อ่ามันมันก็ก็ครอบคลุมไปปกติ
ครับ
นะครับส่วนประเด็นอื่นๆเนี่ยก็ก็อาจจะมีความน่าสนใจครับ อย่างเช่นประเด็นที่คุณโอภาสบอกเมื่อกี้อะไรนะฮะที่
โดยชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ
ครับ
อะไรคือสงบปราศจากอาวุธครับเพราะว่าผมเห็นการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาก็บอกการชุมนุมโดยสงบโดยสันติปราศจากอาวุธทั้งนั้นแหละ
ใช่ครับไม่มีใครบอกว่าเฮ้ยผมนำม็อบมาแล้วผมมีอาวุธครบมือไม่มีหรอกครับ
ผมจะก่อความรุนแรงไม่ไม่มีหรอกครับ
ใช่ไม่มีไม่มีครับทางปฏิบัติ
แต่พอเวลาเลิกการชุมนุมคุณชัยกรก็จะเห็นว่าเวลาตำรวจเข้าไปอ่าหรือตรงหรือเต็นท์เนี่ยก็มักจะเจออาวุธเพียบเลย
อ่า ใช่
มีดก็มีปืนก็มี
อ่าใช่ไอ้ตรงนี้ก็ก็ก็ต้องคุยกันอีกนะครับว่ามาจากไหน
อ่า ครับ อื
<laughs> เป็นของม็อบจริงหรือเปล่าอะไรเออไม่มีครับใช่
ม ใช่ม็อบก็บอกว่าเออไม่ไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะ อืม
ต่างคนก็ต่างโทษกันไป
ครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับอ่าตามหลักการก็บอกว่าการชุมนุมสาธารณะเนี่ยในรัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากพระบรมมหาราชวังพระราชวังของพระราชทายาทหรือของพระบรมวงศ์ตั้งแต่สมเด็จเจ้าฟ้าขึ้นไปทำไม่ได้ นี่
ครับก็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 คงจะก็คงจะดีครับ
ครับ ครับ
อาจจะน่าจะไกลกว่านี้อีกสักด้วยซ้ำนะครับ
อืมร้อยห้าสิบเมตรฮะนี่ร้อยห้าสิบเมตร
ครับ ครับ
ครับอืมประเด็นที่สามนะฮะ การจัดการชุมนุมสาธารณะภายในพื้นที่ของรัฐสภาทำเนียบรัฐบาลและศาลทำไม่ได้ อืมมันก็น่าเป็นอย่างนั้นนะเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นแต่ชุมนุมกันในที่สวนลุงสวนลุมหรือว่าสนามหลวงสมัยก่อนสนามหลวงเป็นหลักเลยนะต่อมาก็ขยับมาเป็นบนท้องถนน
อืม ครับ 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 ครับ
ไปไปมาก็มีการไปยึดสภายึดทำเนียบยึดสนามบิน
ใช่ไปล้อมทำเนียบอ่าใช่ใช่
อืม
ก็ก็คือก็อยากผมเข้าใจว่าประเด็นนี้เนี่ยคืออยากให้รัฐบาลเนี่ย หรือไม่หรือนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีที่ทำงานไม่ต้องเอ่อเล่ไปทางนู้นลอดมาทางนี้เหมือนเหมือนที่ผ่านๆมาที่ไปปิดทำเนียบรัฐบาลครม.ก็ต้องไปประชุมที่นู่นที่นี่นะครับ
เคยมีประวัติมาแล้วนะคุณชัยกรสมัยรัฐบาลคุณสมชายอ่ะ
อ่า
คุณสมชายเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก
ที่ไม่เคยเข้า
ที่ไม่เคยเข้าทำเนียบรัฐบาลแม้แต่ก้าวเดียวเลยนะไม่เคยย่างไปแล้วก็ต้องพ้นตำแหน่งไปก่อน
ทำเนียบอ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับตรงนั้นแหละครับไอ้ที่บอกว่า
อืม
อ่าอาจจะนำมาซึ่งประเด็นนี้แหละครับที่ที่มีการเสนอกันเพราะว่าถ้าปิด อย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยกลไกการเมืองก็ทำงานลำบาก
ครับ
นะครับจะต้องไป หาที่ประชุมใหม่จะต้องหาและต้องปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับ
แล้วถามว่าจะไปประชุมที่ไหนกันที่ผ่านมาก็ไปประชุมในกรมทหารบ้างในศูนย์ราชการก็มีอะไรก็มีมันก็มันก็ลำบากเหมือนกัน
ครับ ครับประเด็นต่อมาก็คือให้อำนาจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือผบตรเรานี่แหละหรือผู้ที่รับมอบหมายในการประกาศห้ามชุมนุมในรัศมีไม่เกินห้าสิบเมตรเนี่ยไอ้รอบบริเวณรัฐสภาทำเนียบศาลเนี่ยก็คือว่า ประกาศไม่เข้าใกล้ ในระยะห้าสิบเมตรนะฮะ
จริงๆประเด็นนี้มันมันผมว่ามันจะไปทับซ้อนกับประเด็นที่สองที่สามที่พูดกันนี้ป่ะถามว่า ให้ผบตรมีอำนาจประกาศ ห้ามชุมนุม เกินเข้ามาในเขตห้าสิบเมตรรอบๆทำเนียบ
ครับ ครับ
แต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า
อืม
นะครับสมมติว่ามีการชุมนุมจริง และม็อบโหเรือนหมื่นเรือนแสนเนี่ยขยับเข้ามาเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ย ลำบากเหมือนกันนะครับจะไปควบคุมว่าเอ้ยต้องห้าสิบเมตรต้องอะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจในประเด็นนี้เหมือนกันว่าว่าให้อำนาจแบบนี้แล้วแล้วปฏิบัติได้จริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
ประเด็นต่อมาก็คือว่าคนที่จะจัดการชุมนุมต้องแจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งก่อนนะก็คือแจ้งต่อเจ้าหน้าที่นี่แหละอ่าไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก่อนเริ่มการชุมนุม
อืมครับ
ต้องระบุวัตถุประสงค์ในการชุมนุมวันระยะเวลาและสถานที่ในการชุมนุมด้วยครับ
ครับ
แล้วก็กรณีที่การชุมนุมเกิดความรุนแรงเนี่ยอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สินเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ต้องไปร้องขอศาลนะเพื่อให้มีคำสั่งเลิกการชุมนุมจะไปสลายการชุมนุมเองไม่ได้นะ
อืม ใช่
อ่าครับ
ประเด็นนี้สำคัญนะครับคือคืออย่างนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยพรบการชุมนุมเนี่ยที่ตำรวจอยากเรียกร้องมากที่สุดก็เพราะว่าหนึ่ง ทุกครั้งที่มีการชุมนุมทางการเมืองไม่ว่าม็อบจะใหญ่จะเล็กจำนวนคนจะมากขนาดไหนเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณโอภาสสังเกตว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ต้องถูกดำเนินคดีหรือรับกรรมเนี่ยก็คือข้าราชการประจำ
ครับ
นะครับก็คือตำรวจนี่แหละสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่แหละ
ครับ
เพราะว่านักการเมืองสั่งเนี่ย บอกเนี่ยสมมติว่าบอกว่าต้องเปิดทำเนียบให้ได้นะคุณต้องเปิดสภาให้ได้นะเปิดทางเข้าเนี่ยตำรวจก็ต้องใช้กำลัง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเข้าไปอาจจะมีปะทะกันบ้างหรือถ้าปะทะหนักเนี่ยอาจจะมีบาดเจ็บล้มตาย สุดท้ายเนี่ยคนที่ถูกดำเนินคดีก็คือตำรวจนะครับนักการเมืองไม่เคยมีนักการเมืองสั่งสั่งปากเปล่าพอจบม็อบปัญหาก็ก็ก็
ครับ
รอดตัวไปแต่ส่วนข้าราชการเนี่ย
ครับ
จะโดนซะเอง
ครับ
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยได้เห็นชัดๆก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
อืม
นะครับก็ถูกดำเนินการด้วยการแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับครับวันนี้เวลาของเราแหมเสียดายหมดซะแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ